สวัสดีครับ ผมอาร์ตฝ่ายขายจากบริษัทซูซูกิอาเฮงวัฒนาขอนแก่นนะครับ วันนี้มาพามาดูขั้นตอนการส่งมอบรถโดยการขึ้นรถสไลด์ของบริษัท เพื่อส่งไปที่บ้านลูกค้านะครับ ไม่ว่าอยู่ใกล้อยู่ไกลเราส่งได้ทุกที่ครับผม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะจะเป็นขั้นตอนการ สไลด์ขึ้นรถสไลด์ของเรานะคะ ด้วยระบบไฮดรอลิก